ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมงานเกษตรครับ วันสุดท้ายนะวันนี้ มาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ได้มาถ่าย วันสุดท้ายเนี่ยวันปิดงานฮะ ชมบรรยากาศหน่อยครับเห็นมีดราม่าหลายเรื่องนะครับเรื่องอาหารเรื่องอะไรของงานเกษตรปีนี้เราก็ไปดูกัน เนาะ มาเที่ยวชมกันนะครับ ไปทางช้างนี่เลยป่ะ เดินไปทางช้างนี่นะ ไป
พ่ออยากให้รูปใช่ไหมล่ะ
ถ่ายอะไร
พ่ออยากให้รูปใช่ไหม
ไม่ โอ้นี่งานเกษตรครับ เฮ้ยมีดอกตะวันดอกทานตะวันเยอะเลยนี่
พ่อจะบอกว่าปีนี้ไม่มี
เฮ้ยแต่เราไม่ได้มาถ่ายรูปดอกทานตะวันเลยว่ะ ดอกไม้ นี่ก็เป็นช้างครับช้าง ช้างตัวนี้น่าจะหลายปีแล้วนะ นะครับแต่ก่อนเป็นฟาง เดี๋ยวนี้ก็เป็น เอาปูนมาโบกแล้ว นี่ช้าง ถ่ายวะ โอ้ นี่ ช้าง
ทำไมดูด้านหลังอ่ะ อันนี้มันด้านเฮ้ยด้านหน้า
ถ่ายตูดช้างไง
ด้านหลัง มันไม่สวยพอไหม
เอาไป เฮ้ยลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์นี่ ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ก่อน เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเดี๋ยวเขาถ่ายรูป เขาถ่าย ถ่ายรูป เราถ่ายรูปอยู่ สวัสดีครับ ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์มา มาดิถ่ายรูป
ไม่มีคนถ่ายให้มาคนเดียว
อ๋อครับครับ เอาถ่ายพ่อ เออสวัสดีสวัสดี สาว ครับ
หนึ่งสอง
อ้าวถ่ายไหมหนูถ่ายไหมมา
ไม่
ไป
ไม่
เออ
เห็นเขาขึ้นไปนั่งข้างบนตรงนั้นได้นั่นน่ะ
ครับมันมีทางมีทางขึ้นครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวยายจะถ่ายเอง หันมาทางนี้แล้ว ดูดี
เออเราไม่เคยมาตอนเย็นเลยนะนี่ เราไม่มาแต่ตอนค่ำเราไม่เคยมาตอนเย็น เรามาแต่ตอนค่ำ เออวันนี้อันนี้คนเยอะดีนะครับ อันนี้คืออะไร
ไม่ดูเลยพ่อเดินไม่ดูเลย
นี่คือบวบอะบวบ
โอ้
นี่เขาเรียกบวบ
บอกใครบอกใคร บอกกล่องเหรอ
บวบหนูแหละ
เอากล่องเหรอ
เฮ้ยไม่ได้อัดไม่ได้อัดเอ๊ะอย่าไปชี้ เอ๊ะไม่ได้อัด
ทำไมชี้เลย
สวัสดีครับ <laughs> ใครอะ ใคร
คนที่ทำงานแม่
คนที่ทำงานแม่ไง
อ๋อ
พ่อไม่รู้จักแต่หนู
โอ
ไม่
้
รู้จักไง
รู้จักนี่แหละเป็นไงพ่อเวลาไปไปมา ไม่รู้จักนี่แหละ
ไม่รู้เลยไม่ค่อยดูไม่ได้จะรู้จักแม่เขาจำได้เขาจำเราได้หรือมั้ง
ใช่ดีถ้าเขาจำได้ พวกหนูจำได้
เขาเจอหน้าเราตลก
ไม่ต้องจำได้อยู่แล้ว เห็นกี่ชาติแล้ว
ไม่บางทีเราก็จำได้ จะเล่นไม่ได้อัดดิ
ไอ้นี่อันทำไมจำไม่ได้
ไม่ได้อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ามายุ่ง
อุ้ยพ่อถ่ายวิดีโอ
อย่ามายุ่งไป เดินไปเฉย
วิดีโออะไร ถ่ายตรง
เอ๊ะมาจุ้งเลย
อุ้ยจะดูเฉยๆพ่อเด้อ
มันไม่ได้เปิด
อุ้ยอะไรเปื้อนแขนมีน้ำลายเหรอ มูเหรอ อุ้ยไม่อันนี้อันนี้ จะได้เรียบคืนง่าย
เฮ้ยเราไม่เคยเดินไปทางนู้นเลยนี่ ไม่ใช่เราเดินไม่เคยไปจริงเราไม่เคยเดินไป
ทำไมทำไมทำไม
ใช่
เขาไม่ได้ใช้ขี้มูกเช็ดเลยนะ ไม่สู้ พ่อพี่ปุ้ยขี้มูกเปื้อนคนอื่น
กำลังใจและโครงการเกษตร
วิทยาธร โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจและทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรต่างๆที่มีในประเทศไทย ก่อให้เกิดกิจกรรมเพื่อให้มีการร่วมคิดร่วมปฏิบัติที่นำผลประโยชน์มาสู่ประชาชนชาวไทย ตลอดจน ให้ การพลังใจเป็นโครงการ ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการโอกาสในสังคมไทยเป็นสังคม พร้อมจะเป็นกำลังใจและให้โอกาสแก่บุคคลที่แม้จะก้าวข้าม แต่ก็ได้เรียนรู้ที่จะ เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นคนดีของสังคม โครงการเกษตรอทิตยาธร เพื่อเป็นประโยชน์ด้านเทคโนโลยีการเกษตรโครงการเกษตรอทิตยาธรเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นเรื่องของการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงถ่ายทอดวิชาการทางเกษตรและยังมีอีกหลายจุดที่
โอ้ให้นมแพะนี่ ให้นมแพะไหม โอ้เจอแล้ว
วันนี้เป็นพื้นที่คำตอบ
ทำไมมันนอนอย่างนั้นนะพ่อ
ไม่รู้เลย
ถัดไป
เออมันนอนหงายเลยเนาะ
น้องๆที่สนใจการศึกษาต่อสามารถติดต่อสอบถาม
ดูมันนอน
เรื่องการรับสมัครและเจ้าหน้าที่ ในบูธได้เลยนะครับ
ดูนอน เหมือนตายเลย
ถัดไปเป็นบูธ
เหมือนตายเลย
นิทรรศการของสภาอุตสาหกรรม มีการจัดนิทรรศการโครงการอาหารเพื่ออนาคต โดยมีบูธผลิตภัณฑ์นิทรรศการอาหารแห่งอนาคต และมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการศึกษาเช่นน้ำผลไม้ ทอง ฟักทอง
พ่อดูเลย
บาลี
ซื้อปลา
และขนม
ไอ้ปลาเห็นไอ้กู
นี่สีส้มๆ
ถัดไปเป็นบูธนิทรรศการของสาขาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
ดีไหม หรือยังนะไปก่อนไป
นิทรรศการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เล่นกันสองคน
ยาดมสมุนไพรสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง น้ำมัน น้ำมันไฟ ธูปสมุนไพรไล่ยุงจุลินทรีย์ดาวปลวกน้ำมันควันไฟ
นี่ ดูน้อง
ถ่านอัดแท่งและน้ำยาล้างจาน ถัดไปเป็นบูธนิทรรศการของศูนย์วิจัยพลังงานและนวัตกรรม มีการจัดแสดงนิทรรศการ ผลการดำเนินงานของศูนย์วิจัยพลังงานและนวัตกรรมประกอบไปด้วยเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม ทางด้านวิศวกรรมการผลิตอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีพลังงาน และสินค้าจากพลังงานชุมชนที่มีส่วนร่วมมือกับ ศูนย์วิจัยพลังงานและนวัตกรรม ถัดไปเป็นบูธนิทรรศการของศูนย์วิจัย
อ๋อ
และถ่ายทอดถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์
เฮ้ยไปไหนวะ
บูธนิทรรศการของศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์ในปีนี้ สวนผักรักโลกเพื่อความยั่งยืน โดยจะมีกิจกรรมฝึกอบรมภายในบูธเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตในระบบอินทรีย์
อ๋อ
และนำ
หาไม่เจอเลยเมื่อกี้นี้
จากบริษัท
นึกว่าหายไปไหนตกใจจน
วิชาการด้านเกษตรอินทรีย์ของศูนย์และผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายเช่น
นี่ไงเยอะเลยหนังสือ
ปุ๋ย
ซื้อเก่า
หัวหมักชีวภาพ พืชผักอินทรีย์
ซื้อถูก
วัตถุดิบสมุนไพรและสมุนไพรแปรรูป
ไปอ่าน เออ
เตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการธนาคารเวลา
ซื้อไหมล่ะ
สภาพลเมืองอำเภอ เพื่อประชาสัมพันธ์งานธนาคารเวลาแก่ผู้ที่สนใจ และมีกิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะให้แก่สมาชิกธนาคารเวลา
จิกกี้ชอบเรื่องนี้
เหรอ
บุคคลทั่วไปอีกด้วย
The Reason to
อืม เอาวะซื้อให้
ซื้อให้จริงเหรอ
เออ
ถัดไปนะครับจะเป็นบูธนิทรรศการของสาขาสัตวศาสตร์
กูอยากได้ดอกดูลักษณะงงเฮง
มีการจัดแสดงนิทรรศการ วัตถุดิบอาหารสัตว์ตู้ฟักไข่ถังไนโตรเจนแส้คาร์บอย
แล้วรถมารถมา
ปล่อยเธอนั้นไปดีกว่าเราทะเลาะกันแล้วต้องมานั่งช้ำใจจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยและคิดถึงเธอไม่ได้เลยพอบอกว่าไม่ไปแต่ยังรักเธอมาก
<coughs>
ไอ้มั่วพ่อไม่ได้ถ่าย
โอ้นี่หอมมะลิ
เหลือสองร้อยห้าสิบครับ
กล้วย กล้วยเพียบเลย
กินบอก
นี่ไงเต็มเลย เหรอ
ร้อนนะพ่อ
ทำไงอ่ะ นู่นแม่ไปนู่นละ
ไปหาแม่
ที่ที่หน้าเรามีมะม่วงเลยมะม่วง
เขาก็มีบริการแต่ไล่ ทางร้านก็มีบริการ ที่แล้วมารวมรวมกัน โอ้เสร็จแล้วบอก โอ้ ยอด จะเดินเข้าร้านไหนมีพัดลมเลย มีพัดลม โอ้เนาะ พัดลมไหม มีไหม มันบางมากเลยเหรอ ไม่บางหรอกได้มันมืดแล้วมันมืดแล้ว ร้อนนะ รถเขียวสิ
ซื้อให้ว่าสัญญาแล้วไง ว่าจะเนี่ยพอแล้วเดินออกไปป๊าก็ซื้อให้เลย ใช่ไหมลูก มันจะซื้อตอนนี้ไม่ได้ปลามันจะตายน้องดีม เรากลับมาค่อยซื้อเข้าใจไหม นี่
เปิดไม่ได้แรงดัน unbalance อากาศมันเข้าไปไม่ได้น้ำมันไม่ไหลมันไหลไม่ออก ต้องเข็มน่ะเข็ม เข็มลูกเดียว
จะจับผม ย่าหนา อะไรน้อง
เฮ้ยพ่อ ใครกระโดด
น้อยนำโชค
นกน้อยนำโชค ฉันซื้อกุหลาบ แต่พ่อไม่เคยกินอาหารแบบในงานอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ พ่ออยากจะลองกินดูเหมือนกันนะ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมาไม่เคยกินแบบเนี้ยอาหารแบบอย่างเงี้ย
พ่อกินเนื้อย่างไงเมื่อวาน
ก๋วยเตี๋ยว เออไอ้กินไอ้ซื้อไปกินกินอยู่แต่ไอ้แบบนั่งกินเงี้ย ไม่เคยนั่งกินเลยตั้งแต่แบบงานช้างงานอะไรเงี้ย เออมันเราก็มองว่ามันรู้เขาเอาเอาจานจานไปล้างตรงไหนอะไรเงี้ยแต่จริงก็อาจจะทำดีก็ได้
งานมีบอลนั่นน่ะ
<laughs> ไม่ตั้งแต่งานช้างแล้วนะเราแค่สงสัยไงเราเลยไม่กิน แต่คนกินเขาก็ไม่เห็นเป็นไรเขากินกันเยอะๆใช่ไหม
น้องเขาก็บอกอร่อยด้วย
ใช่อร่อยด้วยนั่นแหละครับ พี่โป้ให้พี่โป้ไปเล่น
เดี๋ยวหัก
นี่